You cut me open and I Birds of a feather, we should stick together. Birds of a feather, I love you till the day that I die. Keep bleeding, keep till the bleeding love. Keep bleeding, I keep till the bleeding love. Keep bleeding, keep till the bleeding love. You cut me open.
พบกับพวกเราทั้ง 4 คน วันนี้จะพาไปชมสวนคำแก้ว ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสว่าง อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม คาเฟ่สวนดอกไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากสกลนคร สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย และภายในคาเฟ่ยังตกแต่งด้วยโทนที่อบอุ่น และมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีบริการเครื่องดื่ม ชา กาแฟ และอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรืออาหารอิตาเลียนอีกด้วย สองสาวกำลังจะพาเราไปชมสวนดอกไม้ที่หลากหลายนานาชนิด ก่อนอื่นไปแลกตั๋วกันก่อนเลยค่ะ สองสาวจะแลกตั๋วกับคุณป้านะคะ แล้วก็เข้าไปชมสวนได้เลยค่ะ ราคาตั๋วผู้ใหญ่อยู่ที่ 40 บาท และเด็กอยู่ที่ 20 บาท เมื่อแลกเสร็จแล้วเราสามารถเข้าออกสวนได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny
พวกเราพากันเดินทางไปในวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุด จึงทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวมากเท่าไหร่ ถ้าวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวหนาแน่นกว่านี้นะคะ มุมนี้เป็นมุมไฮไลท์นะคะ ก็คือมุมชิงช้านั่นเองค่ะ สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะคะ
I don't know much about love, but I keep on checking my phone.
สวนคำแก้วเป็นสวนดอกไม้ที่มีคาเฟ่ด้วย มีพื้นที่ไม่มากนัก แต่สามารถจัดสรรได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นส่วนของคาเฟ่ ส่วนของสวนดอกไม้ และก็ส่วนของมุมถ่ายรูป ลงตัวมากๆเลยค่ะ เหมาะแก่การไปศึกษาดูงานสำหรับคนที่เรียนธุรกิจท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบพวกเรานั่นเองค่ะ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head, inside my head.
Every time
ภายในสวนยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่นมีลมพัดเบาๆ เหมาะแก่การมาพักผ่อน ไม่ว่าจะมากับครอบครัวหรือเพื่อนสนิทแบบพวกเรานั่นเองค่ะ มีสะพานไม้ทอดยาวให้เราสามารถเดินชมดอกไม้ได้ทั่วทั้งสวนอีกด้วยค่ะ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head.
ถ้าเดินทางมาจากสกลนคร เราจะใช้เวลาประมาณ 50 นาที ถึงจะถึงจุดหมายคือสวนคำแก้วนั่นเอง